สวัสดีค่ะ พี่น้องปองโกงและพี่น้องปองไปกันมาพ้อกับวิถีอีสานแลนฟังลำอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นจังใดแน่พี่น้องสิบหกนาฬิกาของวันที่หนึ่งมีนาเป็นจังใดพี่น้องค่ะ ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วพี่น้องแต่ว่ามันเป็นเลขอันค่ะ มาอีหลีแล้วของอีหลาน้อยของเฮาพี่น้องลูกหลาปลาลูกคอกเนาะค่ะ น้องจับได้เนาะค่ะสองสองห้ากับสองสามสามสองบ่ค่ะ มาอีหลีพี่น้องห้าสองสองห้าเป็นจังใดค่ะ ได้นำกันบ่ค่ะพี่น้องสำหรับวิถีอีสานกะได้นิดหน่อยค่ะ เพราะว่ามันเป็นหวยอันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ บุญวาสนาเนาะค่ะนำพาเนาะค่ะให้มาจอดมาฮอดมาถึงเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ได้บ่มีงานเด้อค่ะมื้อนี้เป็นมื้อว่างเนาะพี่น้องส่งกำลังใจให้อีหลาน้อยของเฮาเด้อค่ะ หัวหน้าปลาลูกคอกพี่น้องค่ะ พรสวรรค์เนาะค่ะ สวรรค์ส่งเธอมาแล้วพี่น้องค่ะ ว่าแม่นอุ๋งอิ๋งแลนสไลด์เลยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ อย่าลืมไปแสดงความยินดีกับบอสโจนะคะแม่นมติ๋มแล้วก็ทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาอีกแล้วค่ะ งวดที่สองพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเนาะค่ะที่ส่งให้บ้านวิถีอีสานแลนฟังลำเนาะค่ะ แล้วก็สนับสนุนอาอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้วิถีอีสานแลนฟังลำเนาะค่ะ เอาข่าวๆเนาะค่ะของน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาฝากพี่ต้อนน้องนะคะ พี่น้อง แล้วก็ถ้าสนับสนุนเนาะค่ะ วงเนาะค่ะได้ที่เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เอ่อ YouTube ช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้วิถีอีสานก็เอาเรื่องเอาข่าวดังข่าวดีมาบอกพี่ต้อนน้องแค่นี้ค่ะวิถีอีสานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ